ชุมชนหัตถกรรมบ้านห้วยทราย จังหวัดเชียงใหม่ เกิดจากการรวมกลุ่มของแม่บ้านเกษตรกร เพื่อทำกิจกรรมยามว่างหลังการทำนา โดยเริ่มต้นที่การเย็บปักถักร้อย เพื่อทำใช้กันเองในครอบครัว และพัฒนามาใช้เส้นใยกัญชงถักหลากหลายรูปแบบ ปัจจุบันมีสินค้ามากกว่า 100 รายการ โดยจัดแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มได้แก่ กลุ่มสินค้าประเภทถัก และกลุ่มสินค้าประเภททอ ในกระบวนการผลิตสินค้ากลุ่มถัก จะเริ่มจากการนำเส้นใยกัญชงเข้าใส่กรง จากนั้นม้วนเก็บเส้นใยกัญชงให้เป็นก้อนกลม พร้อมสำหรับการใช้ในขั้นตอนการถักโครเชต์หรือนิตติ้งตามรูปแบบที่ต้องการ ส่วนสินค้าประเภททอ จะเน้นการขึ้นรูปด้วยการตัดเย็บอย่างง่าย ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีการกำหนดขนาดให้เป็นมาตรฐานอย่างชัดเจน และไม่มีการแบ่งกลุ่มเครื่องแต่งกายตามโอกาสการใช้งาน
ค่ะในส่วนของเส้นใยกัญชงบ้านห้วยทราย จะเห็นได้ว่าเส้นใยกัญชงของท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นสีธรรมชาติเดิมจากใยกัญชง ก็จะเป็นสีขาว สีครีมนะคะทีนี้เราก็มาเพิ่ม มูลค่า โดยการนำวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นนะคะมาย้อมสีให้มันเกิดมีสีสัน แล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าในท้องถิ่น สร้างอัตลักษณ์ที่มีในท้องถิ่น นะคะ อย่างวันนี้เราก็ได้มีการทดลองย้อมในส่วนของเปลือกเพกานะคะ แล้วก็ในส่วนของใบมะม่วง โดยเฉพาะใบมะม่วงเขียวเสวย
การย้อมสีธรรมชาติ เริ่มด้วยการเตรียมวัสดุให้สีธรรมชาติในท้องถิ่น อาทิ เปลือกเพกา ใบมะม่วง จากนั้นนำมาสับฉีกให้เป็นชิ้นหยาบ นำวัสดุให้สีมาต้ม ในสัดส่วนต่อเส้นใยที่จะย้อม อัตรา 5:1 โดยน้ำหนักในน้ำ 20-30 ลิตร เป็นเวลา 1 ชั่วโมง นำน้ำย้อมที่ได้มากรองวัสดุออก คงไว้เฉพาะน้ำย้อม จากนั้นต้มต่ออีก 1 ชั่วโมง ยกน้ำย้อมลงจากเตารอให้เย็นลง เติมเกลือในน้ำย้อมเพื่อช่วยให้เส้นใยหรือผ้าติดสีดีขึ้น และเติมสารส้มเพื่อช่วยให้ได้สีที่สดใส แล้วนำผ้าทำการย้อมได้ตามต้องการ จากนั้นทีมพัฒนาแนะนำการสร้างสีเพิ่มเติมจากการใช้สารช่วยย้อมที่แตกต่างกัน โดยนำน้ำย้อมจัดแบ่งใส่ภาชนะ 5 ชุด เพื่อแยกผสมกับสารช่วยย้อม 5 รายการได้แก่ โคลน ขี้เถ้า ปูนแดง สนิมเหล็ก และจุนสี น้ำย้อมจะเปลี่ยนสีไป นำเส้นใยหรือผ้าที่ต้องการย้อม แช่ในน้ำย้อมสีใหม่ที่ได้อย่างทั่วถึงประมาณ 10 นาที ก่อนนำเส้นใยที่ย้อมแล้ว ล้างสีส่วนเกิน และนำมาตากให้แห้งในที่ร่ม นอกจากนี้ทีมพัฒนายังแนะนำการตัดเย็บรูปทรงผลิตภัณฑ์ผ้าทอเพิ่มเติม เพื่อสร้างทางเลือกแก่ผู้บริโภคให้มากยิ่งขึ้น
โดยปกติแล้วเทคนิคที่นำมาใช้เนี่ยเราใช้เทคนิคที่เรียกว่า Magic Pattern Magic Pattern มีหลักการอยู่ 4 เทคนิค ได้แก่เทคนิคการตัดต่อประกอบ หรือ Graphic Cut เทคนิคการแยกประกอบนะครับ แล้วก็เทคนิคการสร้างปริมาตร และเทคนิคการพันผูก แต่ใน 4 เทคนิคเนี่ยนะฮะเทคนิคหลักในบริบทของชุมชนนั้นมี 2 เทคนิคด้วยกันก็คือเทคนิคการสร้างปริมาตร แล้วก็เทคนิคการต่อประกอบครับที่เป็นเทคนิคที่ ชุมชนมีขีดความสามารถที่จะทำได้ดีที่สุดครับ
ในวันนี้นะเจ้า ทำให้เราได้มาเรียนรู้เรื่องการย้อมสีธรรมชาติ เพิ่มจากสีสันที่เราเป็นเสื้อผ้าที่มีแต่สีธรรมชาตินะเจ้า แล้วเพิ่มสีสันว่า เสื้อเราจะมีให้ลูกค้าได้เลือกในสีสันต่างๆ ที่ลูกค้าอยากได้ แล้วหลังจากที่เราได้ย้อมสีแล้วเราก็ยังได้แพทเทิร์นเสื้อผ้า ซึ่งเดิมๆนะเราก็จะมีแต่เสื้อผ้าทรงกะเลียง ทรงที่ว่าเย็บมือเป็นกางเกงทรงโม้งธรรมดา แต่ตอนนี้เราจะมีกางเกงทรงจิบทวีตมีกระโปรง แล้วก็มีเสื้อที่มีรูปทรงเข้ารูปเข้าร่างตามสมัยเจ้า
เทคโนโลยีการย้อมสีด้วยวัสดุธรรมชาติที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น และการตัดเย็บด้วยหลักการ Magic Pattern ทั้งเทคนิคการตัดต่อประกอบ และเทคนิคการสร้างปริมาตร จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความพึงพอใจแก่ผู้บริโภค ทั้งทางเลือกด้านสีสัน รูปทรง และรูปแบบ และส่งเสริมให้ชุมชนบ้านห้วยทราย เติบโต แข็งแรง อย่างยั่งยืน